นักวิ่งสิบกิโลค่ะ มาที่จุดสตาร์ทได้เลยนะคะ อย่าลืมค่ะเช็คดูก่อนนะคะก่อนกิโลแล้วนะคะอย่าลืมก่อนนะคะ
อ้าว
น้องเต้าหู้
โอ้ ห้ากิโลห้ากิโล สวัสดีครับ
เนี่ยวิ่งมาขายของนะคะ สามสิบแปดนาทีสี่สิบหกวินาที ไปอุดหนุนกันได้นะคะน้องขายของด้วยเปิดบูธขายของตอนนี้ด้วย สุดยอด ขอต้อนรับรับเปลี่ยนเลยค่ะ สู่เส้นชัยด้วยค่ะ อีกสิบห้าวินาทีนี้ต้องช้าๆหน่อยนะคะเพเซอร์ ต้องก้าวน้อยๆน้อยๆน้อยๆอย่างนี้นะคะ
ต้องตรงเวลานะคะต้องตรงเวลานะคะ
สิบวิค่ะแปดค่ะเก้าแปดเจ็ดหกห้า
โอ้โห
ขอบคุณพี่เพเซอร์ด้วยค่ะ
เวลานี้เป๊ะมากเลยนะ สามสิบที่หนึ่ง
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
จ้า
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
สวัสดีครับมาจากไหนครับเนี่ย โรงพยาบาลสามพรานไปที่สองนะครับยินดีด้วยนะครับ
ถ้าตัวเองมีป้ายอันดับนะคะให้ไปรายงานตัวตอนนี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะทานของคาวเสร็จอย่าลืมไปทานของหวานด้วยนะคะ รุ่นสี่สิบหญิงไปรายงานตัวค่ะยัง
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
ครับผมที่สามรุ่นห้ารุ่นสี่สิบยินดีด้วยนะครับ
Fly forever if you keep it tight.
สมัยนิยมครับ เอฟ ครับ
Love the world and keep the sky
นี่ ทุกงานนะครับยินดีนะครับผม ดีนะครับที่หนึ่ง วิดีโอนะ โอ้ครับผมจบได้ที่หนึ่งครับดีนะครับผม ที่หนึ่งที่สองนะครับที่สาม
มิสเตอร์ไดสุเกะมาริตะค่ะ
เย
อันดับ้ที่สามนะคะ
ครับดีด้วยครับ
ให้มาด้านข้างเวทีด่วนเลยค่ะ เย้
นักวิ่งอิสระแก่คุณพรพันธ์สุภวรรณวงศ์ค่ะนักวิ่ง
ต่อไปเป็นรุ่น สี่สิบ สี่สิบเก้า ชายนะคะ
เย้ ได้แล้
คุณแม่แข็งแรงค่ะ
ว
ค่ะสำหรับรุ่นอายุที่แข็งแรง
ค่ะ
ครับยินดีด้วยครับผม
ดีด้วยค่ะ
ค่ะชมรมแสงอรุณค่ะ
ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์เทวฤทธิ์
เดียวนะคะ
ดมดมมีดม
เราเกลียวกราวมากค่ะสำหรับรุ่นอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีชายค่ะอันดับหนึ่งได้แก่คุณวิวัฒน์สิริเวชค่ะจากบางแคพิรมค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ